ไอ้อันนี้สดเลยเนี่ยโฟกัสสิโฟกัสโฟกัสมาแล้ว start recording ครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพี่สินเองนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับซูชินะ โอเคก็อ่าปีใหม่แล้วนะครับทุกคนปีใหม่แล้วก็ have a nice day นะครับ ช่วงนี้ก็ปีนี้สำหรับปีนี้การอัปเดตของปีนี้เนี่ยไม่ไม่ได้คิดไว้เลยอะไม่ได้คิดไว้เลยว่าจะทำยังไง อาจจะคล้ายๆปีที่แล้วนะครับ เรื่องไลฟ์สดเนี่ยอาจจะเลื่อนเป็นแบบว่าหนึ่งเดือนลบทีนึงนะครับไลฟ์เวลาพี่ไลฟ์พี่ไลฟ์ใช่ไหมอาจจะเป็นหนึ่งเดือนลบทีนึงนะครับ แล้วก็อ่ะปีนี้ตั้งใจแล้วกัน จะพยายามเอ่อไปเที่ยวแล้วถ่ายคลิปมาให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะเวลาไปเที่ยวไปถ่ายคลิป หรือถ้าไม่มีคลิปก็ถ่ายรูป คือจะลงใน ไอ จี อ่ะ Instagram อ่ะ S I N X A O ตามชื่อช่องเลย ไป follow กันหน่อยนะครับ Instagram S I N X A O นะ ไป follow กันได้เลยนะครับอ่าเวลาไปเที่ยวก็จะใช้กล้องตัวนี้แหละ ไปถ่ายคลิปนะ ถ่ายคลิปเสร็จก็ลง ลงก็คงลงช่องนู้นไปเลยนะครับผมนะครับ ปีนี้ขอให้เป็นปีที่ดีกับทุกคนนะฮะสำหรับพี่ก็เช่นกันนะครับ ก็จะระวังกับทุกๆอย่างนะครับ แล้วก็เตรียมลุยงานนะครับ อยากให้ทุกคนรอติดตามกันด้วยนะครับ มีอะไรจะพูดอีกไหม คลิปนี้ขอแบบนั่งพูด นั่งพูดยาวๆเฉยๆแล้วกัน ไม่รู้จะยาวได้แค่ไหน ตามความรู้สึกแล้วกัน เพราะเดี๋ยวต้องไปทำงานต่อนะทุกคน อืม ขอให้เป็นปีที่ดีกับทุกคนนะ Have a nice day ปีนี้พี่ก็จะพยายามทำอะไรให้มันดีขึ้นนะครับ แล้วก็วันนี้ วันนี้วันปีใหม่ใช่ไหม วันที่หนึ่งอ่ะ ใครที่ดูคลิปวันนี้ก็ไป อ่า ประมาณ จำไม่แน่ใจว่าช่วงไหนอ่ะ ไป follow ไอ จี ไว้ เดี๋ยวจะไลฟ์สดใน ไอ จี แล้วคุยกันนะ เออ ก็คือวิดีโอจะพยายามลงช่องนี้ให้เยอะมากที่สุดนะครับ ส่วนรูปพี่ชอบถ่ายรูปช่วงเนี้ย ก็คือรูปเนี่ยจะเป็นการถ่าย ถ่ายจริง แต่ว่าถ่าย เวลาถ่ายไปลงเนี่ย ก็คือมันจะต้องไปลงใน Instagram เข้าใจไหมครับ so ไป follow ไอ จี กันไว้นะครับ เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะไปดู ไอ เดี๋ยวจะไป อ่า ไป ไปลงใน ไอ จี นะครับ รูปไปดูใน ไอ จี เวลาไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ สถานที่ประทับใจความทรงจำไปลงใน ไอ จี หมดเลยนะครับ แล้วก็ลงรูปอะไรก็ใน ไอ จี นะครับ ก็สวัสดีครับ เล่นสดไม่ได้นึกอะไร ถ้าจะเล่นก็ควรจะซ้อมมาหน่อยเนาะ โอเคทุกคน ขอจบไปเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามที่มาตลอดนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอย support กัน คอยมาดูไลฟ์ คอยมาดูคลิป คอยมาคอมเมนต์ทุกคลิปเลย อ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะครับ พี่อ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะครับ คอมเมนต์ไหนดีก็ คอมเมนต์ไหนดีก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคอมเมนต์ที่ไม่ดีนะครับ ก็พ่องตายนะครับ โอเค เจอกัน เจอกัน เจอกันปีนี้แหละ ไม่ต้องเจอกันไหนปีหน้า เจอกันปีนี้ เจอกันทุกปี follow ทุกช่องทางนะครับ ไอ จี กับ YouTube ไม่แหละหลักๆสองอย่าง Facebook ไม่ค่อยได้เล่นละนะครับ โอเค Have a nice day. Have a nice year. Yo.